โอเคทุกคน ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ว้า กินให้มันสะอาดสะอาดหน่อยได้ไหมล่ะจะโยนลงมาทำไมวะกินให้มัน โอ้โหรู้ไหมเนี่ยคนมันตกใจ เก็บใส่ถุงขยะดีวะ บ้าเอ้ย ว้าว้า อะไร อะไร แจ้งเตือนดังเหรอแถวนี้มีโทรศัพท์บอมีใครไลน์มาหรอ ทำไมต้องเอฟเฟกต์อย่างนั้น เอฟเฟกต์อย่างนั้นทำไม ไปเราไหว้ศาลไปเลย อ๋อเป็น save ว้า ขอโทษค่ะเดี๋ยวเดนซื้อวากิวมา เดี๋ยวซื้อวากิวมาให้ค่ะขอโทษ โอ้โห เอาจริงถ้า เกมนี้แล้วก็ไซโกโนะจบเนี่ย เราอาจจะต้องไปเกมชิลๆกันบ้างนะทุกคน โอเคไหม แค่นี้ก็รู้สึกว่าตัวเองแบบ แก่ลงไป
โอ๊ย ไอ้เชี่ย
อะไรอะอีอะไรอะอะไรเลยน่ะอะไรอะ
อะไรวะเนี่ย
ใครปาอะไรใส่ก้อนดินเหรอทานให้อร่อยนะคะ ไอ้บ้า ก็บอกว่าให้ ตัดไม้ไว้เต็มเลยนะคะน่าจะเอาไว้ก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ย ตรงมุมบันไดมีเทียนปักหนึ่งเล่มแปลว่าอะไรอะ ไม่ต้องเชื้อเชิญขนาดนั้นก็ได้ ทำไม คือแบบ คือเหงา ไม่มีเพื่อนคุยด้วยหรือว่ายังไง ทำไมต้องแบบ เปิดประตูเชื้อเชิญขนาดนี้มาสิจ้าบ้านพี่เอ้ยบ้านพี่มี Netflix นะจ๊ะบ้านพี่มี Netflix นะอยากเข้ามาดูไหมล่ะอ่ะได้ค่ะ ไหนขอดู Netflix หน่อยค่ะ บ้านผีโหด โอ้ my god ใครล็อกประตู ว้า ผีติ๊บข้าวเหนียวเหรอ แกเป็นผีกระติ๊บข้าวเหนียวเหรอฮะ ขอส้มตำด้วยได้ไหมล่ะ ไม่ ขอส่องแบบไม่กดก่อน โอเคดูก็ดูวะ
อีกแล้ว เอาอีกแล้ว สอนกี่ทีไม่รู้จักจำ มือเป็นตะคริวหรือยังไงถึงได้เกร็งแบบนั้น ใช้ไม่ได้แกเนี่ย เกิดเป็นหลานฉันเสียเปล่า ไม่ได้ฉันไปเลยสักอย่าง ไม่เอาไหน ดูอย่างน้องแกสิ ไหน หนูรำให้พี่เขาดูสิลูก
โอ้โหลำเอียงมา ก
ดีสวยมากเอายกแขนขึ้นอีกนิด แบบนั้นแหละ
อ๋อน้องรำไม่ค่อยเก่ง
เอวย่ออีกหน่อย เออดีเห็นไหมดูน้องแกเป็นตัวอย่างอนาคตไกลแน่ๆลูกเอ้ย เอ็งอย่าลืมย่านะได้ดิบได้ดีแล้วเอาย่าไปอยู่ด้วยนะลูกเอ้ย
โอ้โหย่าใจร้ายมาก ไอติมแกจะเก็บรูปเขามาทำไมล่ะโอเคมีกุญแจหลังบ้านนะเราน่าจะออกจากที่นี่ได้ละ หนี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  ไอ้บ้า อะไรอะไรติมอะไรทำไงโอ้
ตายยังวะ
มันน่าจะตายอยู่แล้วนะติมนะ มันน่าจะตายตั้งแต่แรก Oh my god โอ้ my god ถ้าไม่มีตะปูอยู่ที่พื้นทำไงอะเต็ม ตายไปแล้วมั้งแล้วไม่เลือดอ๋อ โอเคออกเลยแล้วกัน แล้วเดินไปมันจะได้ยินไหมอะ โอ้ยยา ก็มาดิก็มาดิก็มาดิวูวู ไม่ใช่ อ้าว แล้วมันตันแล้วทางมันตันแล้วทางมันตันไม่นะ โอเคไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นมันโง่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  มันโง่มันไม่ฉลาด มันโง่ ไอ้โง่ ไป ไปต่อยต่อยต่อยแม่งเลยต่อยแม่งเลยไปแล้วโว้ยไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god สวดมนต์วิญญาณอีกแล้ว สวดมนต์วิญญาณอีกแล้วโอ้ my god หนีอะไรหนีหนีอะไรหนี หนีอะไรหนีหนีหนีอะไร หนีอะไรวะหนีอะไรหนีอะไรหนีไอ้นี่ อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งกับผมว้า ว้า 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 ไปทางไหน ทางนู้นทางนู้นมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์โอ้ my god และยืนดักอย่างนี้คุณพี่ คุณพี่ คุณพี่อย่ามาดักดิขี้โกงโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ เคโอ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 ้โห สะพาน น่ากลัวมาก ว้าวมันมาเป็นขบวนเลย คุณพี่คุณพี่คิดว่าตัวเองเป็นรถไฟเหรอคุณพี่ โอ้ เรียงเป็นกองทัพ บ้าหรือเปล่า ว้าว ใกล้แล้ว ไม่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 โอ้สะพานสะพาน เอาอะไรวะเนี่ยทำไมไม่วิ่ง วิ่งเอา ถ้าดูอีกรอบหนึ่งมันจะเป็นยังไงอะ เฮ้ยเพลงเงียบเอาไว้ ไม่น่าขี้สงสัยเลย มันจะขี้สงสัยทำไมวะเนี่ย โอ้โหหน้าต่างเปิดซะด้วย แล้วเปิดหน้าต่างซะด้วยไง โอเคขวาร้ายซ้ายดี ซ้ายดีแน่นอน ดีกับผีอะดิ เป็นบ้าอะไรทำไมต้องหัวเราะ ว้าว้าอะไรวะอะไรวะ อะไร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 ฮะ ว้า แล้วมันโอ้โห มันไม่โง่เหมือนผีเบลอะมันไม่โง่อะ มันไม่โง่เหมือนผีเบล ทุกคนแย่แล้วมันไม่โง่ โอเคไป ว้าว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 หัวเราะอะไรวะมีอะไรนะขำ เอ้ยตาเบ้เหรอ ตาเบ้ ว้าย ว้าวว้าวว้าว บ้าเอ้ยมาเหวี่ยง มาเหวี่ยงมาเหวี่ยง เอาเข้าไปอยู่ในตู้เหรอจะเข้าไปอยู่ในตู้แทนเหรอ ว้ายหยุด ไอ้บ้านี่ โอ้ โอ้โอ้โอ้ดีนะเมีย โหดิว้าวปิดประตูปิดประตูจุกผีปิดประตูจุกผี ว้าวว้าว ที่อย่างเงี้ยขยันรำ ถามจริง ตายแล้วค่ะ <coughs> ตายแล้วยันดันขยันรำ ตอนมีชีวิตอยู่ไม่รำไม่ซ้อมขี้เกียจไปเที่ยวกับผู้ชาย แต่พอตายแล้วยังไง รำโอ้ ตายปุ๊บ รำสักหน่อย ขยันขึ้นมาเชียว ฮะ เอ้ยเลื่อยเลื่อยเลื่อยระยะไกล แล้วผมเลื่อยระยะไกลไง ว้าว ว้าวว้าวว้าว ไปแล้วจูโอ้ ไปเลยว้าย ปัก สมน้ำหน้า เป็นไงล่ะแทงคนอื่นรู้สึกยังไง เป็นไงล่ะเอง เป็นไงล่ะเอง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  รู้สึกยังไงล่ะรู้สึกยังไงไอ้ผีขี้โกหกไหนไหนอันนี้ใช่ไหม ไป ปั๊บ ปุ๊บ ป้า จะอยาก ไอ้ลาเต้โอ้โอ้
เด็กกับครูนาราตรี
เออ
เอ็งเคยตำหนิตัวเองบ้างไหม
เออ
จะคิดว่าตัวเองสวยแล้ว
เออ
ลอยชายไปวัน
เออ
เอ็งยังทำตัวแบบนี้
ใช่
ซ้อมแบบธิดา
ใช่
จะไม่มีวันที่จะได้บทอะไรดีๆไปตลอดชีวิตของเอ็งนั่นแหละ
กูต้องเป็นนางเอก กูต้องเป็นที่หนึ่ง ใครหน้าไหนมาขวางกู มันต้องตาย
แต่ว่านี่จะเป็นพระเอกไง ว้าว โอเคโอเคโอเคทุกคน โอเคโอเคโอเคนี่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 อย่างนี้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  ไปเลยอีลาตี อีไม่สวย ใช่ปะวะใช่ใช่ใช่ ป๊าบ ป๊าบ ป๊าบป๊าบเขาให้ป๊าบเขาให้ป๊าบ ป๊าบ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 ไม่ทันอ่ะ ตาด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 า ตาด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 า โป๊ะเอ้าไม่ใช่ เออแทงหัวแทงหัวมันเลย
ดื้อด้านชิบหายจัดการซะเฮ้ย
ว้าว โอ้ว้าวโอ้ ว้าว ว้าว ไอติมเป็นอะไรไอติม โอ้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  โอ้ โอ้โหนิ้วขาดขนาดนี้ โอ้ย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 
โยม โยม แข็งใจไว้ก่อนนะโยม เดี๋ยวเราจะช่วยรักษาให้
โอเค หลับตา ลืมตาเล็กๆว้าวไม่กล้า ไม่มีอะไรให้เก็บหรอ โอ้โห ไม่มีอะไรให้เก็บก็ไม่บอก โอ้ หลอกให้เข้ามาทำไมวะเนี่ย นี่ไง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  โอเคเรียบร้อยว้าวว้าวว้าว นะโม เอาเหรอ โอ้ยทางนี้ทางตันอะ ไอ้กระสือห่วงของกินไม่กินหรอก โธ่ โอ้โห โว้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 อะไร โอ้โห โอเค น่าจะตรงนี้ ดูจากทรงละ น่าจะต้องลงไปเอาวะ โอเคมันจะจำไหมอ่ะมันจะจำไหมโอ้ โอเค รีบๆวิ่ง ไม่ ไม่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  ไป
ไปทำอะไรโยมผู้ชายเขาเลย เขามีเจตนาดี
แล้วทำไมเนนไม่มาตั้งแต่แรก
ขอบิณฑบาตเถอะนะ โยมสิ้นทุกข์จากภพนี้ไปแล้วไปสู่สุคติเถิด
ทำไมเนนไม่มาตั้งแต่แรก
ขอบคุณครับเนน
โอเคเราได้แร่มฤตยูมาแล้วค่ะทุกคน โอ้ อะไรมีอะไรเกิดขึ้น มีอะไรโอ้ทำไมทุกอย่างมันมืดลง Why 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 เนนเนนเนนช่วยด้วยเนน เนน เนนเนน เนน เนนใส่สินเต็มเลยเนน เนนช่วยด้วยเนน เนนเนนเนนอยู่ไหน ประตูเนนปะเนี่ยเนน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  เนนประตูเนนเนนทำไมไม่ช่วยกันเลย ต้องป้องกันประตู อย่าให้ข้าศึก มันลุกรานเราได้ ไม่ว่ายังไง เราต้องป้องกัน วัดแห่งนี้ไว้ โอ๊ยมันฟาดเราได้แล้วโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยมันเข้ามาได้แล้ว ว้า มันจุกอ่ะ โอ๊ยไม่ไม่ หลวงพี่ตีเสร็จยัง เอาเวนโอเค ว้าย มันไม่ให้เราตีของแล้วและทางออกอยู่ไหน ว้าฮู ว้าว โอ้ยอีกนิดเดียวเองว้าย ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้ว จังหวะนี้ล่ะ หลงเธอยังพอทนแต่หลงทางนี่พอเลย โอมนะโม นะโม นะโม นี่แน่ ไปแล้วไม่อยู่แล้ว ใครอยู่ก็อยู่ไม่อยู่แล้วทางนี้หรือเปล่าไม่ใช่ ทางไหน โอ้ย ย่อหาพระแสง ทางนี้ก็ไม่ใช่ ปืนอยู่ไหน และนั่นคือค่ะ ทางนู้นทางนู้นทางนู้นเจอละเจอละเจอละเจอทางละ ร้อนไม่ไหวอ่ะอันนี้พูดจากใจจริง ว่าโคตรร้อนเลย โคตรจะร้อนเลยโว้ยตายตา โอ๊ย ว่าไง
นี่เหรอร่างจริงของมึง
เออ
ไอ้หมอผีชั่ว
ตายซะ ตายให้หมด
แพ้ร่างของเจมาเจออะไรแบบนี้
เอา มันยังไม่ตาย
มึง ลิ้นไปเถอะมึง
เออ ตายซะ สงสัยว่าจะได้เป็นซูเปอร์ไซย่า เอ้ยอาคมหาย ยังเหรอยังไม่นอนเหรอ โอ้ยยังเหนื่อยเลยอะ ยังไงต่อติมมันจะจบหรือยังอะเรื่องเนี้ย ว้าย โอ้โหและเยอะขนาดนี้ ใครมันจะฝ่าได้วะ เปิดพาทูเปิดไม่ได้ เอื้อเปิดนี่เหรอโอ้โห โอ้โห กองทัพโอ้ พวกเองบ้าหรือเปล่า โอ้ย ไอ้ควาย ไอ้พวกผีโง่ ไม่ไหวแล้ว พอแล้วพอแล้ว ว้าย ว้าย ทีละตัวดิวะ แน่จริงอะ อิว เบล บายดีไหม น่าจะไม่สบาย เจน
เจน เจน ตื่นเถอะ ผมอยู่นี่แล้ว ไปกันเถอะเจน
พี่ชัยเหรอเมื่อกี้พี่ชัยเหรออ๋อใช่ใช่ใช่พี่ชัยจริงด้วย
ทุกอย่างจบแล้ว ได้เวลากลับบ้านแล้ว
ติมเหรอ
ที่มันตายเพราะโดนแทงที่หน้าใช่ไหม
เจนคิดว่าจะไม่มีใครมาช่วยเจนแล้ว
ผมอยู่นี่แล้วเจน ไม่ต้องกลัวนะ
อ้าว
ผมมาช่วยแล้ว ผมเคยสัญญาไว้แล้วไง
เราคือดิวเหรอ
ผมไม่มีทางทิ้งเจนไปไหนหรอก
บ้ามากเลย
ทำไมเจมันพูดว่าแล้วติมล่ะ
เจนขอโทษเจนทำผิดกับติมมากเจนขอโทษจริงๆ
เอ้า เดี๋ยวเราคือติมปะเนี่ย
โอ้เจน หยุดร้องไห้ได้แล้ว
เอ้า
ผมต่างหากที่ต้องขอโทษเจน
อ๋อไม่ใช่สรุปเราคือติมใช่ไหม
ผมต่างหากที่เป็นคนผิด
อ๋อเราคือติม
ก่อนหน้านี้ไม่ได้ดูแล
อ๋อเราคือติม
ไม่ได้ใส่ใจเจนเลย
อ่านผิดอ่านผิด
ผมผิดเอง ที่ไม่เคยเชื่อ ตอนที่เจนพยายามจะบอก ผมขอโทษจริงๆนะ
ติม ติม ขอโทษจริงๆติมเจนผิดไปแล้ว
ไม่ต้องขอโทษแล้วนะเจน ไม่เป็นไรแล้ว
กลับบ้าน
ทุกอย่างจะโอเค
กลับบ้านกันได้แล้วล่ะ
หยุดร้องไห้ได้แล้วนะ
เที่ยงคืนครึ่งละ
ขอบคุณนะ เจน เจน เจน
เจน เจน
โอ้เกลือ มันยังไม่จบจริงๆเหรอ ขอบคุณสวรรค์ ดิฉันไม่มีแรง
เจน
กดเดินแล้ว
เจนฟื้นสิเจนขอร้องละเจน
กด ไม่มีแรงแล้วอะ แบบหมด
อย่าเป็นอะไรนะ
มีคัดซีนนิดหน่อยโอเค
เจนกลับไปกับติมไม่ได้แล้ว
ไม่
เพราะว่าเจนอยากอยู่กับดิวที่นี่
ทำไมล่ะ
ขอโทษที่ดึงติมมาเจอเรื่องพวกนี้ ทั้งหมด มันเป็นความผิดของเจนเอง
ไม่เจนอย่าทิ้งผมกลับไปด้วยกันนะ
คงสายไปแล้วติม ติมดูแลตัวเองดีๆเจน รัก
ไม่เจนเจนขอร้องนะเจนไม่นะเจนอย่าทิ้งผมไปเจนเจน ขอร้องนะเจน
มันมีชู้
โหย นี่ตายอีกวะ
มึงจะหนีกูไปไหน
ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าเมตตาเราแล้ว ขอบคุณพระเจ้าที่เมตตาเรา <coughs> ขอบคุณค่ะ ไปเจน ไปด้วยกันไปไปไม่ได้แล้วใช่ไหม ก็นอนอยู่นี่ไปแล้วกัน ไม่ไปจริงอ่ะ น่าจะไม่ไป เก็บซะหน่อย อ้าวสรุปนิ้วเราขาดเหรอ อะไรอีก พอแล้วมั้งเพื่อน เอาอีกแล้วมุกเดิมอีกแล้ว มุกวิ่งหนีอีกแล้ว มีคนยืนรออยู่ด้วย อย่าบอกนะว่าเนน
ทางนี้โยม
นะ
รีบกลับไปสู่โลกของโยมเถอะ ที่นี่เราจัดการเอง
แล้วถ้าจัดการได้ไม่เข้าไปจัดการแต่แรกล่ะโยม สรุปแล้วเจนก็คือกลับมาไม่ได้ไปอยู่ใน Home Sweet Home สวายใช่ไหม ต้องหนีออกจากบ้านด้วยเหรอ บ้านตัวเองยังต้องหนีออกอีกเหรอ
ฮัลโหล
เฮ้ยติมดิวนะเว้ย ไอ้ห่ากว่าจะยอมรับสาย
ไอชู
หายไปนานเลย คนเขาเป็นห่วงกันหมด
เออ มึงโทรมาก็ดีละ
เออดิ กูพยายามติดต่อมึงแทบแย่อะก็ยังดีนะเว้ยที่รับโทรศัพท์
ไอชู
แล้วมึงได้ข่าวเจนบ้างหรือเปล่าวะ
อ๋อคิดถึงกันเหรอ
งั้นเดี๋ยวไปหานะ
อืม ดี ก็มาดิ
อุ้ย
กูก็อยากเจอมึง เหมือนกัน